ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่น
นะครับ皆さんこんにちは
こんにちは皆さんพี่เดส
ฟาเด
อ่าวันนี้เรามารับรางวัลอะไร
ครับผมเป็น
เป็นรางวัล Relationship Award ครับนี่
ครับผมเรียกว่าเป็นรางวัลสานสัมพันธ์ให้กับนักแสดงไทยใช่
ใช่ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครับผม
อ่าเราก็คือไปแบบ
อ่า
ไปมีงานที่ญี่ปุ่นกันก็ค่อนข้างบ่อย
ใช่
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่า
ตั้งแต่เริ่มใช่ครับแล้วก็ทุกๆปีก็จะแบบมีซีรีส์ของพวกเราที่ไปได้ไป on ที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
อ่า
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความทรงจำที่ญี่ปุ่นของเราสองคน
เออจริงญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเมื่อก่อนก็จะนึกถึง part เที่ยวใช่ไหมครับเราก็จะ part เที่ยวเป็นหลักจริงๆก็ชอบการไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างนั้นแหละเป็นเมืองที่เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนน่าจะอยากไปเที่ยวเป็นแบบ hub หนึ่งที่ที่อยากไปแต่พอเราใน part ทำงานเนี่ยเราได้เจอวัฒนธรรมอื่นๆอีกหลายอย่างทั้งแบบ fan meeting หรือไปถ่ายซีรีส์หรือว่า
อ่า
ทำงานอีเวนต์ต่างๆมันก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่กับการทำงานที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับส่วนผมก็คือเริ่มแรกผมชอบการ์ตูนอยู่แล้ว
เออ
มังงะแอนิเมชันอนิเมะโดยเฉพาะวันพีซจะแบบมาสายญี่ปุ่นอยู่แล้วครับแล้วก็ยิ่งแบบว่าได้มีโอกาสไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยยิ่งไปเจอแบบ สภาพอากาศวัฒนธรรมผู้คนต่าง
เป็นลุคที่ชอบญี่ปุ่นมากเลย
ใช่
ๆใช่ครับแต่งตัวมาตามธีม
หนุ่มออฟฟิศ
เอออ่ะถ้าเกิดว่าแบบว่าจะให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรืออาหารญี่ปุ่นให้แฟนๆแบบตามกันอะไรอย่างเงี้ย
อาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ตะการตาบ้าง
เออแต่อร่อยทุกอย่างเลย
แต่อาหารญี่ปุ่นผมผมชอบเมนูหนึงที่กินบ่อยที่สุดสำหรับผมนะ
ใช่ครับ
ผมชอบ ยากินิกุ ผมรู้สึกว่าเป็นอาหารที่ กินแล้วมันฟินทุกรอบ
ฟินมากต้องกินทุกครั้งที่ไป
ใช่แล้ว ทุกใช่ทุกครั้งที่ไปต้องมียากินิกุในเซต
ใช่ของผมก็ราเมงข้อสอบครับ
อ่า
นะ
ใช่เพราะว่าที่ไทยไม่มีเพราะงั้นทุกครั้งที่แบบว่าที่ได้บินไปญี่ปุ่นก็ต้องต้องไปเช็คอินให้ได้ครับอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
อิชิรัน
เมนูภาษาไทยด้วยสิใช่ไหม
เมนูภาษาไทยใช่ครับ
คนไทยไปบ่อย
ดีมากจริงๆผมว่าญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งที่ที่คนไทยเที่ยวง่ายครับ
ว่า
หลังๆมาแบบว่าพวกเมนูอะไรต่างๆสถานที่คือแบบก็
เขาอัปเดต
เริ่มมีอัปเดตมีภาษาไทยเข้าไปด้วยครับ
อ่าก็เรียกว่าแบบว่าเป็นทุกครั้งที่ไป
ใช่ครับ
แล้วเรามีผลงานให้แฟนๆติดตามกันอีกไหมคะ
มีครับเดี๋ยวตอนนี้อ่า Yes The Series ครับก็ on air ทาง Rakuten ครับก็เป็นการ
ใช่
stream พร้อมกันเลยสองทุ่มทุกวันจันทร์ครับ
ใช่ครับ ทุกคนจะได้ตามอัปเดต อี พี ใหม่ๆไปพร้อมกับพวกเราด้วยครับ
อ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหวานหรือยังหวานหรือยัง
เอ้ย
จริง
<laughs>
จริง อี พี
เรียกว่าเริ่ม
อีพีหนึ่งวันนี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วครับทุกคนก็ทุกคนนะครับสามารถรับชมได้เลยสอง
พรุ่งนี้
อี พี รวดสำหรับใครที่มี วี ไอ พีนะครับ
ใช่ ใช่ครับดูกันไปเต็มๆเลยสองชั่วโมงครับผมเริ่มด้วยความหวาน อ่า หวาน
จบด้วยจบด้วยความหวานอยู่
หวานอยู่ตรงกลางอาจจะมีความแบบว่ารสชาติอื่นๆความ
เออ
ใช่ครับ
ขมความแซ่บปนมาบ้าง
แต่ อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยยังมีความความหวานอยู่ครับเป็นช่วง beginning
ใช่ครับ
เออบิกินี่บิกินี่อย่าคนเยอะนะ
ใช่
ไม่เยอะ
<laughs> อย่าบอกผมไม่เยอะ
เป็นซีรีส์
ขมอยู่
สบายๆดูคลายเครียดช่วงทุกวันจันทร์ช่วงสองทุ่มครับ
เออระวังมีคนมาแบบไอ้นี่นะคอมเมนต์ว่า สบายกี่โมงสบายกี่โมง
ใช่แต่แต่มันมันอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าช่วงกลางๆเรื่องค่อนข้างเครียดครับค่อนข้างมี topic เยอะให้
นี่เขาเตรียมใจแล้วอ่ะ
ให้ติดตามอยากจะเตือนทุกคนไว้เพราะว่ามันมี
เตรียมใจ ใช่
topic หลายอย่างให้ติดตามแล้วก็กดดันในช่วงกลางๆเรื่อง
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ามีหลายรสชาติ
ใช่ครับ
อ่าเข้มข้นเรื่องเรามันเข้มข้นมากครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนติดตาม
แล้วช่วงนี้เดี๋ยวดูเรื่องนี้ก่อนมีอะไรกันอีกไหมคะ
ครับผม
ให้แฟนๆแบบว่าได้รอติดตาม
มีอะไรกันอีกไหม
อ่า
ใช่
สำหรับผมก็เลยช่วงนี้ครับผมมี Pop Up Store ครับที่สยามเซ็นเตอร์ สามถึงยี่สิบสามเลยแล้วก็มีอีเวนต์หลายวันมากตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบสามเลยก็แวะเวียนกันมากันได้ครับผม
ใช่ส่วน
ของเขาสวยอยู่
ใช่ส่วนของผมก็หลังจากที่ทุกคนได้ดูงานงานวันเกิดไปผมมีเพลงใหม่ของตัวเองแล้วก็ตอนนี้กำลังวางแผนที่จะลงแพลตฟอร์มต่างๆรวมถึง
จ้า อ่า
part โปรโมทอยู่ครับก็รอฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคโอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ